ไม่รู้แต่ยกสามเขาบอกเป็นรองผมว่าเป็นรองตรงไหนยกสามผมต่อยผมรู้ว่าเป็นรองไหนผมก็
เออไปนไง
ได้แพ้เลยนะ
พูดถึงรูปเกมหน่อยพูดถึงรูปเกมหน่อย
หน้าเขาหน้าเป็นตัวเดินแล้วตัวใหญ่กว่า
เคยเจอ
ไม่เราใครยกเขียนอาวุธมากเกินไปป่ะ
ผมตกใจมันบอกเป็นรองโอ้เป็นรองอะไร
เราจะไม่แพ้หรอกแต่ว่าเตรียมอาวุธมากไป เป็นรอง
เรามามั่นใจเร็วในช่วงยกไหนครับ
ยกสามน่ามั่นใจนะยกสามเขาบอกเป็นรองตัวรองต้องเร่งกว่านี้
อ๋อก็เลยต้องเร่งมากกว่าเดิม
ใช่
แล้ววันนี้เป็นลูกไหนเลยวันนี้ที่ชนะเขาได้ครับ
น่าจะแข้งดักแทง
อะไรแข่งกับแทง
ชัดเจนกว่าเร็วกว่า
เคยเจอกันมากี่รอบสี่
อ่ารอบนี้แล้ว
อันนี้คือนี่คือรอบที่ห้า
ครับ
ก็คือตอนนี้สามสองแล้ว
ใช่ครับ
คือผ่านแพ้มาชนะกันมาก่อนหน้านี้
น่าจะได้ต่อยกันอีก
น่าจะได้ต่อยกันอีก
โอ้ดูสิ
ต่อน้ำหนักอีกไหมเนี่ย
ต่อทุกไป
ฮะ
ต่อทุกไป
ต่อทุกไฟเลย หนึ่งปอนด์มีผลไหม
มีนะแต่แต่ไม่ว่าใส่ซ้อมซ้อมเยอะไปนี้
โอ้ไฟนี้ซ้อมนานแค่ไหนเนี่ย
ซ้อมนานนานมาก
อัดฉีดมีไหมครับไฟนี้
ไม่รู้เหมือนกันครับ
ไม่รู้เหมือนกัน วันนี้ทำสำเร็จแล้วอยากขอบคุณใครบ้างครับ
เดี๋ยวคุณอาจารย์พี่หลวงพี่เปิ้ลก็ทีมงานในค่ายที่ช่วยดูแลครับ
อ่ะถามพี่หลวงครับพี่หลวงนิดนึงครับเป็นไงบ้างครับพี่เห็นยกสามบอกว่าเป็นรอง
ไม่ได้ตกใจอะไรครับ ถ้าต่อย ถ้าต่อยอย่างนี้แหละเราเล็กเขาใหญ่ แต่ผมว่าน่าจะอย่าต่อยกันเลยหลายครั้งแล้ว ถ้ารวมๆถ้าว่า ถ้ารวมถอนไปด้วยก็น่าจะเจ็ดแปดไฟต์แล้วล่ะ
เจ็ดแปดไฟเลย
พอแล้วพอแล้วเพราะตัวเขาเองก็ไม่อยากชกหรอก ก็ต้องชก
ครบยกพี่หลวงนี่มั่นใจประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
มั่นใจครับว่ามวยดูชนะเยอะดูชนะเยอะ เขามี แล้วโดยทางกายภาพตัวเขาก็เขาก็แสดงอาการรอง แต่ตามเชิงเขาก็
วันนี้มีจุดไหนไหมครับที่ต้องกลับไปปรับปรุงแก้ไข
มันคือรื้อเวทีนาน
อ๋อ
สามสี่เดือน
โอ้โหสามสี่เดือนต่อยที ตั้งเป้ายังไงบ้างปีนี้แชมป์ไหม
ก็ขอแค่มีรายการชกบ่อยๆ
พี่หลวงถามนิดนึงครับอยากแก้มือกับฉลามไหมพี่
เป็นไปไม่ได้ครับเพราะว่าโกเด้กับอาจารย์สุรัตน์ไม่ชกกัน ก็พูดได้เลยว่าเป็นไปไม่ได้แต่ถ้าเป็นรายการ
อ๋อ
super fight อาร์ ดับเบิลยู เอส อาจจะมีสิทธิ์เพราะว่าไฟต์นั้นที่ยอมไม่ชกกันก็คือทั้งโกเด้และอาจารย์สุรัตน์แล้วผมได้มีโอกาสพูดคุยกันคือเพื่อโอกาสของเด็กเพราะฉลามก็เป็นลูกศิษย์อาจารย์สุรัตน์เป็นลูกศิษย์ผมก็เลยยอมให้เด็กได้ชกกันเพราะว่าอายุเยอะบั้นปลายชีวิตแล้วได้เงินแต่ถ้าเป็นรายการค่าตัวปกติไม่มีทางครับ เลิกคิดได้เลย
ท้ายครับพี่หลวง ฝาก เอฟ ซี แฟนมวยช่วยติดตามค่ายเดชรัต
ก็ฝากทุกคนนะครับติดตามค่ายมวยเดชรัตน์ศิษย์เพชรสุกันเลยนะครับก็แพ้ชนะก็เต็มที่ครับผมครับ
อัดฉีดมีไหมพี่
ก็เดี๋ยวก็ไปคุยกันที่บ้านครับ
ครับขอบคุณมากครับ